ติ่งแตกสมองไหล คิดได้ยังไงนะคะพ่อเข้ามาเชียร์ลูกเนาะแม่เขาก็มาเชียร์ลูกนะคะเด็กตราอยู่กลางเนาะเขาความเข้าใจที่พ่อสัมภาษณ์มาเนี้ยเป็นคำเดียวที่ออกจากใจยายจ๋าเมื่อวานนี้ต่างคนต่างเขาเข้าใจความรู้สึกพอลูกอยู่ตรงกลางไปไม่เป็นนั่นก็พ่อนี่ก็แม่นั่นก็พ่อใหม่ความระแวงในหัวใจนะคะอืมจะยิ้มทางไปก็จะกลัวทางโน้นเสียใจนะคะเอออันเนี้ยก็คือ ออกมาจากใจยายเลยและณวันนี้มาเจอติ่งแตกบอกว่าจะมาทำไมวะพ่อแม่ลูกและครอบครัวของเขาอยู่ในเฟรมมีความสุขดีแล้วอืมมาทำไมใครใครเชิญมาสั้น จำเป็นจะต้องให้ใครเชิญไหมถ้าว่างมีสิทธิ์ไปทางนั้นนะลูกเขาอยู่ที่ไหนเพราะนี่คือพ่อและสายเลือดและก็ถูกกฎหมายและคุ้มครองของเขานะฮะแล้วก็พร้อมมาเป็นกำลังใจให้ลูกและไอ้ประเภทที่ว่ามาอวย ผัวใหม่เนี่ยอืมนะติ่งแตกนะอวยจนเกินเต็มนะฮะเออว่ามาเติมเต็มความสุขให้สองเต้าเบิ่งดีๆอืมก็ดีใจนำแหละเนาะถ้ามีความสุขนะคะในนี้แล้วก็ให้ดีดีดียิ่งขึ้นไปเด้อแล้วก็ให้ตลอดไปด้วย นะ เออให้สมกับเจ้าอวยกันหลายๆนะคะยายจ๋าเนี่ยบอกตรงๆเลยความสุขที่เด็กมีกับพ่อกับแม่นะคะเวลาเขาแยกอยู่ด้วยกันเนี่ยเห็นอย่างสดใสนี่คือความจริงอยู่กับแม่เขาก็มีความสุขอยู่กับพ่อใหม่เขาก็มีความสุขแต่ถ้าแยกเป็นหมวดหมู่ไม่ได้มาชนกันแบบนี้พอมาชนกันแบบนี้เด็กอ่ะอ่าเขาเรียกว่าทำตัวไม่ถูก เลือกใครไม่ได้เพราะก็ไม่อยากเสียใครทั้งสองฝ่ายพินิจพิจารณานะคะไม่ใช่จะมาสั่งมาแจงอืมว่าเขามีความสุขดีอยู่แล้วนะคะในภาพเนาะแล้วยังจะตัดพ่อ จริงนะคะจากสายเลือดไม่ให้เข้าไปก้าวก่ายป้าดเจ้าเป็นสังใดขนาดกฎหมายเขาก็ยังไปตามกฎหมาย เจ้าสิใหญ่ก็กฎหมายคักแท้น้อยยาย เฮ้ยสมอง แทนที่จะเติมความรักทั้งพ่อมีแม่มีพ่อใหม่มาเสริมมาเติมยายจ๋าก็พูดเสมอนะคะทุกคนเข้ามาให้มีความรักอย่างจริงใจและจีรังยั่งยืนถาวรตลอดไป แต่ว่าบ่แมนชอบวาบวิววาบเหวา อืมขี้ไม้หมาหอมกันทั้งนั้นน่ะให้เวลาจากน้อยผู้ใหญ่บ้านมาใหม่ๆก็ดูถูกโดนคำดูถูกหมิ่นประมาทคือกันสุดท้ายเขาก็ชนะด้วยการกระทำของเขาและครอบครัวพังนี่ย้ำบ่แมนผู้ใหญ่บ้านทำให้พังนะ ลูกสาวเจ้าเออ เนาะทำให้พังแล้วเกิดขึ้นณขนาดนี้หาคนใหม่เข้ามาก็ย่อมหาคนที่รักลูกสิคะเข้ามาช่วยดูแลน่ะอืมมาสร้างเสริมบารมีนะเจริญรุ่งเรืองยิ่งยิ่งขึ้นไปนั่นคือหวังอยากเห็น นะทุกอย่างต้องใช้เวลา อย่ามองเพียงแค่เผินๆนะภาพวิดีโอไม่กี่นาที เออภาพล้างขี้ยังไม่มีเลย รอดูอยู่ <laughs> อ่ะตามกันไปมุมของเจ้าอันนี้มุมของค่อย